นี่คุณ ให้ตายสิ นี่หยุดก่อน ทำไงดีนะ ทำไมเราต้องทำเท่แบบนี้ด้วย ฮะ เราจะทิ้งกุญแจรถทำไมกันนะถ้าขับรถมันออกมาคงไปถึงงานได้แล้ว แต่ว่าไม่ แบบนี้ก็ดีเหมือนกันถ้าไม่ขังมันไว้ มันก็คงจะขับไล่ตามเรามาอีกแน่เลย แต่ว่าขังพวกมันเอาไว้ในกระโปรงรถแบบนั้นมันก็ดีเหมือนกันแล้วที่นี่มันที่ไหนกันนะไม่คุ้นที่เลย เฮ้ยงั้นเช็ค location หน่อยแล้วกัน โทรศัพท์อยู่ไหนเนี่ย โทรศัพท์ฉันล่ะ โอ้ไม่นะลืมโทรศัพท์ไว้ในรถนั่นเหรอ ทำไงดีเนี่ย ทำยังไงดีนะ ต้องรีบกลับไปที่พิธีด้วยทำยังไงดี ทำไงดีนะอ๋อฮะ ขอบคุณพระเจ้า นี่ท่านส่งรถมาให้ผมใช่ไหม ลืมโทรศัพท์แต่ได้รถแทน ต้องไปที่พิธีให้ได้เลย ขอบคุณท่านมากเลยครับ
เฮ้ยนั่นรถฉัน
ฉันคาราลูตรานะแต่เอาค่ารถที่บ้านลูตราเลยพรุ่งนี้
คุณคารานลูตราผมจะกลับบ้านยังไงแท็กซี่ประท้วงกันอยู่
โอ้พระเจ้า พี่คะพาฉันไปสถานีตำรวจแชมบูได้ไหมพี่คะพาฉันไปสถานีตำรวจแชมบูได้ไหม พี่คะพี่พาฉันไปสถานีตำรวจแชมบูได้ไหม
ผมอยากจะไปอยู่นะแต่ผมไม่มีทางเลือกเลย
ทำไมล่ะ
วันนี้แท็กซี่ประท้วงกันนะผมพาไปไม่ได้หรอกขอโทษด้วย
ไม่นะ ประท้วงกันเหรอเนี่ย เราจะไปยังไงกันล่ะ เราต้องกลับไปที่พิธีแล้วล่ะ ไม่ เรามาไกลแล้วเราจะกลับไม่ได้แล้วต่อให้เราต้องเดินไปก็เถอะนะ
การแต่งงานจะเกิดขึ้นไม่ว่ายังไงก็ตามค่ะ เพราะว่างานของลูกชายฉันน่ะมันเริ่มแล้ว ลูกชายของคุณก็เลยพยายามทำทุกอย่างเพื่อที่จะหยุดเขา แต่ฉันไม่ยอมให้มันจบง่ายๆหรอก คุณมากล่าวหาลูกชายฉันได้ยังไง
ใจเย็นครับแม่
คิดอะไรแบบนั้นได้ยังไงกัน
เดี๋ยวแม่ใจเย็นก่อนสิครับใจเย็น
แม่จะใจเย็นได้ยังไงริชับบอกแม่มาสิแม่ของพริตวีนะกล่าวหาลูกว่าลูกจะมาหยุดงานแต่งงานของปีตาเขาน่ะซึ่งมันไม่จริงเลยมันไม่จริง มันไม่ใช่แบบนั้นและเราก็มาที่นี่เรามาก็เพราะ พริตวีน่ะเป็นคนวางแผนทำร้ายพ่อของลูกมันไม่จริงเลยจริงสิ ทำไมฉันจะต้องโกหกด้วยล่ะฮะ คุณน่ะกำลังกล่าวหาลูกชายของฉัน ว่าจะยกเลิกงานของปีตาเพราะว่าคุณน่ะอยากจะกลบเกลื่อนความผิดให้ลูกชาย
ราคีฟังเธอก่อนสิ
ซาร่าจะให้ฉันฟังอะไรอีกไม่เห็นเหรอว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างเนี่ยคุณคนนี้น่ะกล่าวหาว่าเราน่ะทำอะไรชั่วๆอย่างการกลั่นแกล้งปีตาแล้วฉันจะสงบได้ยังไง
ลองเข้าใจเธอสินี่แม่ของพริตวีนะแม่ก็สงสารลูกเข้าข้างลูกตัวเองสิคะ
ผมอยากจะรู้ว่าป้าน่ะคิดอะไรป้าคิดว่าเราทำแบบนี้เพื่อจะหยุดงานของปีตาอย่างงั้นจริงเหรอ
ใช่ถ้าทำแบบนั้นล่ะ
ป้าเชื่อเราสิคะป้า เราน่ะไม่อยากจะหยุดงานหรือว่าอะไรทั้งนั้นเลยล่ะ แล้วถ้าเราอยากจะหยุดงาน เราไม่ยอมให้ปีตาน่ะ จะต้องแต่งงานแต่แรกอยู่แล้วล่ะ ถูกต้องไหมล่ะคะ แล้วพริตวีน่ะหลอกป้าจนตาบอดไปหมดแล้ว
นี่บอกมาหน่อยสิว่าเธอน่ะเข้าข้างป้าหรือว่าเข้าข้างคนพวกนี้อยู่ ใช่สิเธอวางแผนร่วมมือกับคนพวกนี้ใช่ไหมล่ะ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย นี่คุณพยายามที่จะต่อว่าใครก็ตามที่เข้าข้างเราอย่างนั้นน่ะเหรอทั้งๆที่คนคนนั้นพูดความจริงนี่คุณกล่าวหาชิสตี้ว่าเธอผิดด้วยเหรอ
เราจะพูดไร้สาระทำไมเนี่ย สุดท้ายแล้วพ่อใครที่โคม่าพิทวีนะเป็นคนทำให้พ่อผมโคม่านะแล้วผมจะเอาหลักฐานหรือพยานที่ไหนมาทำไมเล่าใช่ไหม ผมจะทำให้เขาต้องชดใช้ให้ได้คอยดู
จะทำอะไรล่ะฮะ หมายความว่าอย่างไงว่าจะทำอะไร เรามาที่สถานีตำรวจทำไมล่ะเรามาก็เพื่อที่จะให้เขาลงโทษคนที่เป็นอาชญากรแค่นั้น
พริตวีไม่ได้ทำอะไรแบบนั้นนะราคี
แต่ฉันนี่แหละที่คิดว่าพริตวีน่ะอยู่เบื้องหลังทุกอย่าง คิดให้ดีๆสิถ้าเขาไม่ผิดแล้วก็มาเฮสจะพูดชื่อเขาทำไมตอนที่ฟื้นขึ้นมาน่ะ เขาจะกล่าวหาพริตวีช่วยๆไปทำไมล่ะ
ราคี
ซาร่าฉันขอโทษทีนะวันนี้ฉันจะไม่ฟังเธอเพราะนี่มันคือชีวิตสามีของฉันทั้งคน ฉันจะปล่อยคนที่กล้าฆ่าสามีฉันได้ยังไงกันล่ะคนชั่วมันจะต้องชดใช้กรรมของมัน
ไม่ต้องปล่อยพริตวีราคีคนที่ทำผิดไม่ต้องปล่อยไปมันเป็นกฎแต่พริตวีไม่ใช่คนผิดยังไงล่ะ ฉันพยายามจะบอกแต่แรก ตั้งแต่ที่หอกุมกุมแล้วฉันบอกดิฉันว่าเขาอาจจะเข้าใจผิดเขาอาจจะได้ยินมาผิดก็ได้แล้วเท่าที่ฉันรู้ฉันมั่นใจว่าพริตวีไม่มีทางทำอะไรแบบนั้นแน่นอน แล้วที่จริงแล้วฉันคิดว่าคุณเนี่ย ไม่ควรมางานเราแต่แรก คุณมาให้พรกับปีตา มาให้พรกับอนาคตสามีของปีตาคุณช่วยปีตาตอนปีตาโดนกล่าวหาแต่ว่าทำไมคุณทำให้คู่หมั้นของปีตาเข้าคุกแบบนั้น คุณอยากให้เขาตายในคุกหรือยังไงจริงๆแล้วคุณไม่ควรมาเลย
ใช่สิใช่ ฉันผิดเองที่มาร่วมงานแต่งงานนี้ ไม่ใช่แค่นั้นนะ ฉันน่ะไม่ได้ผิดแค่นั้นด้วย ฉันพยายามที่จะทำดี แต่ ชิสตี้น่ะพูดความจริง สุดท้ายก็เป็นฉันนี่แหละที่มาช่วยปีตา ไม่ให้โดนตำรวจจับไงล่ะ
ครับป้าคาริน่า
ริชาร์ปจ้ะย่าเขาบอกว่ามาเฮดเขาฟื้นแล้วมาเฮดคุยกับหลานแล้วเหรอว่ายังไงเขาบอกว่าอะไรไหมเขาฟื้นแล้วจริงๆใช่ไหม
ใช่ครับพ่อฟื้นมาเมื่อกี้นะครับ เออ แล้วตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างหมอตรวจเขาหรือยังทุกอย่างโอเคหรือเปล่า
ใช่จะหมอตรวจเขาแล้วหมอจะเฝ้าดูอาการของมาเฮต่อไปนะแต่ว่าบอกหน่อยสิริชับ คริติกาบอกย่าว่าแกรีบออกจากบ้านไปด้วยหน้าตาที่โกรธมากๆนี่แกจะไปไหนฟังให้ดีนะคารานราคีซาเมียหายไปหมดเลยไม่รู้ว่าหายไปไหนกัน
ย่าเราอยู่ ที่สถานีตำรวจนะครับ
อ๋อ
สถานีตำรวจเหรอ
ทำไมเนี่ยฮะ
พ่อบอกผมว่าพริตวีเป็นคนที่จ้างคนไปฆ่าพ่อนะ ผมก็เลยมาเอาเรื่องกับพริตวี แต่ป้าซาร่าเชื่อว่าพริตวีไม่มีทางทำอะไรชั่วๆแบบนั้นแม่คิดว่าถ้าพ่อพูดชื่อพริตวีตอนฟื้นแสดงว่าพ่อไม่มีทางพูดผิดพริตวีบอกว่ามันจะพิสูจน์ตัวเองมันโทรหาใครไม่รู้รอหลักฐานอยู่ แต่ช่างมาเถอะมันโกหกนะ
พริตวีเป็นคนสั่งฆ่ามาเฮดอย่างนั้นเหรอ
เกิดเรื่องขนาดนี้ทำไมถึงไม่บอกเราล่ะฮะ
ไว้คุยทีหลังนะครับเดี๋ยวผมเอ่อโทรกลับไป
ริชับริชับ เราคิดอะไรนะเนี่ยออกมาคนเดียวตอนดึกๆแบบนี้ เราไม่ระวังเลยที่ออกมาพร้อมเครื่องประดับมากมายแบบนี้ ถ้าเราไปเจอพวกคนไม่ดีล่ะ เราโดนทำร้ายแน่ๆเลย
ไง ฉันเชยาน เคยได้ยินชื่อฉันไหมใช่สิฉันค่อนข้างดังนะพ่อฉันเป็นนักการเมืองไม่เคยได้ยินเหรอ ฉันเองก็แนะนำตัวไปแล้วเรารู้จักกันแล้วนะ ไหน มีอะไรให้ช่วยไหมจะให้ไปส่งไหมล่ะ ไหนบอกมาสิฉันไปส่งได้นะ
ขอบคุณนะ แต่ว่าฉันจะไปเองนะ
นี่พวกเราเข้าใจนะเธอกลัวอยู่ใช่ไหมล่ะที่เห็นผู้ชายอยู่ตรงนี้เนี่ยแต่ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะ ไม่ต้องกลัวเลยเธอห่วงตัวเองดีกว่า มาทำอะไรตรงนี้คนเดียวแบบนี้ล่ะจ๊ะ นี่ใส่เครื่องเพชรมาเยอะแยะเลยเหรอถ้าเจอคนไม่ดีเข้าเนี่ยจะซวยเอานะ เธอคงเคยได้ยินสินะ ว่าจามันเนี่ยมันชอบฆ่าคนเอาของมีค่าแต่ว่าเธอแต่งตัวมาขนาดนี้เลยเหรอ
ขอบคุณนะ
<laughs> มาฉันอธิบายเองเรามีหน้าที่ช่วยคนอื่นนะอย่าคิดว่าเราไม่ดีสิเราเป็นคนดีมากเราเป็นคนดีมากๆเลยนะเราจะไปส่งเธอไหนมาสิจะไปไหนอะฮะว่าไง
นี่ฟังนะ คือว่าคือว่าฉัน แฟนของฉันน่ะ
แฟนเหรอ
คือว่าเขาจะมารับฉันอยู่แล้วฉันกำลังรอเขาอยู่ฉันไม่ได้มาคนเดียวนะนี่อยากจะบอกนะ ว่าเขาน่ะเป็นคนที่หัวรุนแรงมากๆเลยนะ ถ้าเขาเห็นพวกเธอมาคุยกับฉันแบบนี้เขาจะต้อง เขาจะต้องโกรธมากแน่ๆถ้าหากว่าเขาโกรธไม่มีใครทำให้เขาสามารถสงบได้เลยนะ แล้วเขาก็จะทำร้ายพวกเธอได้ฉะนั้นก็อย่ามายุ่งกับฉัน
<laughs> ยายนี่ตลกนะ
อ่ะนี่จะพาฉันไป
นี่มานี
นี่จะไปไหน
ไหนเนี่ย
่
เล่า
อย่าโวยวายสิมานี่มานี่มา
มากับเราเถอะนะ มาสิ
ปล่อยปล่อยฉันนะ
มาสิ
มาสิ
ฮะมา
นี่ปล่อยสิ
พระเจ้า ถ้าจะทำร้ายผมไม่ได้ แม่โกรธผมเชอรินก็โกรธ แล้วไหนล่ะหลักฐาน ใครจะเอาหลักฐานมาช่วยผมอะไม่มี แล้วผมจะออกไปได้ยังไงอะ เออแม่ครับ เป็นยังไงบ้างอะเกิดอะไรขึ้นบ้างเหรอ
ตอนนี้แม่รู้สึกว่าแม่น่ะโกรธพวกลูตรามากเลย แม่น่ะอยากจะแก้แค้นแก้แค้นพวกผู้หญิง ในบ้านลูตราทั้งหมดเลยจริงๆ
แม่แต่ว่าผมอยู่ในคุกนะช่วยผมก่อนสิจะไปห่วงเรื่องไร้สาระทำไมเล่าแม่ แม่เข้มแข็งได้แล้ว
อะไร
พอเถอะ แม่เข้าใจหน่อยสิผมเน่ะ จะบอกว่าให้เลิกอีโก้ช่วยโทรหาเชอรีนช่วยผม พาผมออกไปจากที่นี่เข้าใจไหมครับแม่รีบโทรเลย เร็วซี่โทรเลย
เอาไป
นี่คุณนายทำผิดกฎแบบนี้ได้ยังไงเอาโทรศัพท์ให้เขาทำไม
คือผมอธิบายได้ เรามาจากตระกูลมีชื่อเสียงนะครับ เราไม่เคยเข้าคุกเลยอ่ะ เออเคยเคยครั้งหนึ่งก็ได้ แต่ผมไปเพราะว่าผมโดนใส่ร้ายแล้วก็ออกมาได้แต่แม่ผมไม่เคยเข้าคุกวันนี้แม่ได้ยินผมโดนใส่ร้ายก็เลยร้อนใจ แม่เขาไม่รู้กฎนะ อย่าว่าเธอเลยนะท่าน ขอโทษทีนะครับขอโทษแทนแม่ด้วยอภัยด้วยนะครับแทนแม่ผม
ไม่ได้คืนโทรศัพท์มาซะคืนมาสิ คืนมาสิ
เออท่านครับ ดูหน้าแม่ผมสิ ถ้าเป็นห่วงผมมาก แล้วโทรศัพท์นี่ก็รุ่นใหม่เป็น ไอโฟน ยี่สิบแม่ใช้ไม่เป็นน่ะแม่อยากจะให้ผมพิมพ์ข้อความให้จะให้ผมช่วยแค่นั้น ถ้าคุณให้ผมช่วยแม่ แม่ผมก็จะเอ่อให้พรกับคุณนะครับเห็นไหมเธอดูเครียดอะเครียดมากผมก็อยู่ในคุก
งั้นก็ได้ แต่ฉันจะยืนอยู่จะพิมพ์อะไรก็พิมพ์ต่อหน้าฉันนี่
โอเค ไม่ว่ายังไง วันไหน เราสัญญา ว่าจะอยู่เคียงข้างกัน ฉันคิดถึง คิดถึงเธอมาก มาหาฉันหน่อยนะ มาเจอกันที่ลานจอดรถ
ว้าว เจ้าบัวเจ้ากลอนดีนะ
<laughs> ผมแต่กลอนเก่งนะ แต่ผมไม่เคยทำอะไรแบบนี้นะ กลอนงอนะครับ
อะไรนะ
ลูกมั่นใจนะ ว่าจะส่งไปแบบนั้นนะ เอาแบบนี้ดีกว่าเติมลงไปอีกหน่อยบอกด้วยว่าอย่างโง่แล้วก็อย่าทำอะไรบ้าๆ
ถ้าพิมพ์แบบนั้นเธอเรนก็ยิ่งโกรธสิโถเอ้ยแม่ ให้ผมไปจากที่นี่ก่อนค่อยโวยวายสิครับนะครับแม่ นี่เฮ้ย
ลูกมั่นใจนะว่าอย่างนั่นน่ะจะเข้าใจลูกนะ
แค่นี้ก็พอแล้วแม่ ถ้าเชอรีนตอบก็แสดงว่าจะมาช่วยเราแน่นอน ไอ้คารานมันกวนประสาทเราจริงๆ เราต้องรีบหาทางออกไป ถ้ามันตื่นขึ้นมาก่อนเราออกไปได้ มันต้องทำให้เรา ติดคุกตลอดแน่นอนเลย
ช่วยด้วย
เฮ้ย
นี่จะไปไหนเล่า
เฮ้ยนี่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  อืม
ปล่อยฉันนะ ใครก็ได้ช่วยด้วย
อืม
ช่วยด้วยค่ะ
นี่
เฮ้ย
อ๊ะ โอ้ นี่แกเป็นแฟนงั้นสินะ ยายนี่บอกว่าแกอันตรายนักอันตรายหนา โอ้ฉันเข้าใจแล้ว ยายนี่หนีแกมาสินะ สร้อยแต่งงานก็ไม่ใส่ ไม่ทาจุดสีแดงด้วยแต่เป็นเจ้าสาว งั้นก็ให้เจ้าสาวของแก มาแต่งงานกับฉันแล้วกันเออ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เ
เฮ้ย
อ๊ะ
อ๋ออ๋อ
เฮ้ย
เออ
เออ
เฮ้ย
นี่
เฮ้ย
เอออ่ะอ่ะ โอ้
เฮ้ย
เนี่ย อ่ะ เออ
โอ้โอ้
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่แกลุกขึ้นมาเราไปซะรีบไปสิ
ไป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 แล้วไปแล้วไปแล้วหนีแล้ว
บอกให้ไปไง ไปสิไป ไป
คารัน
เฮ้ย ดูเหมือนแกยังเด็กอยู่เลยนะ แล้วมาทำอะไรแบบนี้ทำไมฮะเอานี่คืนไป
เธอ เธอบาดเจ็บ เธอเป็นอะไรมากไหม
ฉันเจ็บมาเป็นชาติแล้ว เธอเพิ่งจะมาเห็นเหรอ
เธอพูดดีๆหน่อยไม่ได้หรือยังไงกันน่ะ ทำไมจะต้องพูดอะไรกำกวมอยู่ตลอดเวลาเลยด้วย คิดว่าฉันมีพลังวิเศษหรือไง ฉันอ่านใจคนได้อย่างนั้นเหรอฮะ ฉันน่ะทำไม่ได้ คารานฉันไม่รู้ว่าเธอกำลังคิดบ้าอะไรของเธออยู่นะ จะพูดอะไรก็พูดให้มันชัดเจนหน่อยได้ไหมพูดออกมาเลย
เดี๋ยวก่อนนะ นี่เธอจะมาว่าฉันแบบนี้ไม่ได้นะเข้าใจหรือเปล่า
ทำไมฉันจะว่าไม่ได้ ฉันจะว่าเธอ จะว่าให้เยอะๆเลยด้วย เธอรู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอกี่ครั้ง คิดถึงเธอบ่อยแค่ไหน ฉันเอาแต่สงสัยว่าทำไมเธอไม่มา เธอหายไปไหนของเธอ ทำไมถึงไม่มา
ฉันจะบอกเธอทำไมล่ะจะให้ฉันบอกทำไมว่าฉันไปไหนมา
ไม่บอกฉันได้ยังไง เธอจะต้องบอกฉันนะ เธอรู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหนนะ ฉันอยากจะรู้ว่าทำไมเธอถึงไม่ยอมมา ตอนแรกฉันได้ยินเสียงฝีเท้า ฉันคิดว่าเธอมาที่งานฉันแต่เธอก็ไม่มาน่ะ ทำไมถึงไม่มาล่ะ เธอรู้ไหมว่าฉันลำบากใจแค่ไหนที่เธอไม่มางาน
ฉันไม่รู้ฉันไม่รู้อะไรทั้งนั้นบอกมาสิ เห็นหน้าฉันแล้วเพิ่งจะปากมากได้เหรอ ที่แท่นพิธีฉันเห็นเธอนั่งเงียบเป็นเป่าสากอยู่ได้บ้าจังเลย ไม่อยากจะเชื่อจริงๆว่าเธอคือคนเดียวกันกับที่นั่งอยู่แท่นพิธี ปีตาออโรล่าฟังฉันให้ดีๆนะฉันชอบที่เธอเป็นแบบนี้มากกว่าฉันสบายใจที่เธอโวยวายแบบนี้เพราะว่าฉันจะได้ตอบโต้เธอได้ไงไม่ต้องรู้สึกผิดเวลาสั่งสอนเธอถ้าเธอไม่ฟังฉันแล้วตอนที่เธออยู่บนแท่นพิธีเนี่ย เธอทำตัวเป็นคนอ่อนหวาน คนแบบนั้นน่ะฉันไม่ชินเลยจะให้ทำยังไงล่ะ
แสดงว่าเธอ ไปงานแต่งงานฉันเหรอ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเธอล่ะ แต่ว่าช่างมาเถอะแล้วเธอมาทำบ้าอะไรของเธอที่นี่ล่ะฮะนี่เธอไม่รู้เหรอว่าการมาเดินคนเดียวที่เปลี่ยวๆแบบนี้มันเหมือนกับการหาเรื่องใส่ตัวใช่ไหม แล้วยังใส่เครื่องเพชรอะไรมากมายขนาดนี้ด้วยมาเดินคนเดียวข้างนอกแบบนี้ว้าวบ้าหรือโง่เนี่ยงั้นบอกฉันมาหน่อยสิ ว่าเธอไปคุยอะไรบ้าบอกไอ้พวกนั้นเหรอฮะเธอบอกว่าแฟนเธอจะมาช่วยเหรอถ้าฉันไม่มาแล้วใครจะช่วยเธอล่ะบอกมาสิ
โอ้โห ช้าๆหน่อยคาราน เธอพูดเยอะขนาดนี้ฉันฟังไม่ทันนะฉันไม่รู้เรื่องเธอพูดอะไรของเธอเนี่ยพูดช้าๆหน่อยได้ไหม
พูดช้าๆบ้าอะไรล่ะฉันคาราลูตรานะฉันพูดแบบนี้และจะพูดแบบนี้ตลอดไป
ไม่เป็นไร พูดแบบนั้นต่อไปก็แล้วแต่เธอสิ เพราะว่าฉันนะ คิดถึง การเถียงกับเธอแบบนี้ ฉันคิดถึงโมเมนต์แบบนี้จริงๆ